มาครับทุกคนวันนี้พี่เซียนเอกจะพามาส่องปลากัดยามค่ำคืนอีกแล้วครับ แต่วันนี้นี่พี่เซียนเอกเตรียม กระชอนมาไว้สำหรับตักปลากัดด้วย วันนี้จะช้อนกลับไปหนึ่งตัวนะนี่ครับด้านหลังมืดไหมทุกคนนี่เป็นร่องสวนบ้านพี่เซียนเอกเองนะครับเดี๋ยววันนี้จะตักปลากัดที่เราส่องเจอยามค่ำคืนไปด้วยหนึ่งตัวนะครับไปใส่เหลี่ยมดูว่ามันจะสวยขนาดไหนนะไปครับเดี๋ยวเราไปส่องปลากัดแล้วก็ไปดูกันว่าวันนี้เราจะได้ตัวไหมไปครับ นี่ครับร่องสวนของพี่เซียนเอกเองทุกคน มาเดี๋ยวเปลี่ยนกล้องก่อนเปลี่ยนมือก่อน เอามือซ้ายไม่ถนัดถือกล้อง มือขวาจะได้ถือกระชอนเตรียมตักปลาได้ เดี๋ยวส่องก่อนนะ มันยากนะทุกคนเพราะว่าหุ่นทุกคนพี่เซียนเอกเจอแล้วเว้ย นู่นทุกคนเห็นป่ะ โอ้ยนี่ทุกคน โอ้ยตัวนี้ต้องเอาวะ นี่ทุกคน เด็ดมากตัวนี้ มือซ้ายไม่ถนัดนะทุกคน โอ้ยนี่ นี่สวยป่ะเดี๋ยวมัน วันนั้นทุกคน บุดไปลูก ได้ป่ะ นี่ได้ด้วยทุกคน เห็นป่ะล่ะโอ้ยนี่อีกตัวนึงตรงนี้อีกตัวนึง นี่เห็นนะเห็นป่ะเห็นป่ะนี่อยู่นี่ตัวนึงแล้วนะนี่ อยู่นี่ตัวนึงแล้วนะ แล้วเมื่อกี้อยู่ตรงนี้อีกตัวนึง นี่ช้อนไปใต้นี้เลยปึ๊บนี่ ได้ป่ะดูก่อน <laughs> ไม่ไปไหนเลย นะมาถึงก็ได้เลยมาทุกคน นี่ได้ป่ะเดี๋ยวดูก่อน นี่หนึ่งตัว ให้ตัวเดียวไอ้ตัวหนึ่งที่เมื่อกี้เห็นโอ้ยดูดิทุกคน นี่ โอ้ รอยมัน หางมันแตกนะน่าจะโดนกัดอ่ะทุกคน เห็นปะ นี่เห็นปะ หางมันแตกน่าจะโดนกัด ดูก่อนมีตัวอื่นปะไม่มีปล่อยไปเถอะตัวนี้นะให้มันอยู่ตามธรรมชาติดีกว่า เดี๋ยว ปล่อยมันไปไม่สวย ปล่อยแล้วทุกคน มาอยู่ตามนี่แหละ น้ำเพิ่งเข้ามาด้วยอีหมอปลาช่อนลิ้นหรือเปล่าไม่รู้ ปล่อยมันไปทุกคน เดี๋ยวเลือกสวยๆกลับไปนะ เดี๋ยวสวยๆกลับไป ดูก่อนทุกคน พี่เซนเอกความยากของมันนะวันนี้ก็คือพี่เซนเอกสองมือไง อีกมือนึงถือกล้องอีกมือนึงถือกระชอนแล้วมันต้องปรับสูงแบบนี้ ป่ะเดี๋ยวไปดูกันต่อเผื่อเจอนะ เจอก็ตักเลยช้อนเลย น้ำกระเพื่อมมาแล้วทุกคน อุ้ยลื่นลื่นลื่น ดูก่อนมีป่ะ นี่เดี๋ยวค่อยๆเลาะไป มันอยู่ตามใบไม้นี่แหละทุกคนเมื่อกี้สวยป่ะทุกคน แต่มันน่าจะเป็นร่องรอยนะ มันคงกัดกันหรือไม่ก็โดนพวกปลาช่อน ปลาหมอ น้ำมันเพิ่งขึ้นไงทุกคน จะไล่เลาะดูก่อนนะมันมีป่ะ ไล่เลาะดูก่อน สะบัดให้แห้งก่อนเนี่ย งั้นเดี๋ยวเวลาช้อนปุ๊บ ปลาหนี เผื่อมีตัวสวยๆทุกคน นี่แหละกลางคืนนะหาปลากัดง่าย ง่ายที่สุดแหละพี่เซนสำหรับพี่เซนเอกนะ เพราะมันส่องเห็นตัวไงถ้ามันมีนะมันเห็นเลยแหละ ดูก่อนเห็นปะไม่มี เนี่ยไล่เลาะตามนี่แหละ นี่ เรียกว่ากำพี่เซนเอกนะ เนี่ยค่อยๆสอดส่องไปตามตัวแบบ เรียกว่าอะไรตามร่องใบไม้เนี่ยมันจะเข้ามาอยู่ถ้ามันมีนะ เดินดูก่อนถ้าเจอเดี๋ยวส่องให้ดูทุกคน ปลามันชอบอยู่ตามนี้แหละ ร่องใบมงใบไม้เลยทุกคน ไม่มี ทางนี้ไม่มี ไม่มีนะฝั่งนี้ไม่มีทุกคน ไม่มีฝั่งนี้ไม่มี เดี๋ยวลองไปโดนเลาะตลิ่มฝั่งโน้นดูบ้างนะว่ามีตัวเปล่า ไอช่อนมากินหมดหรอมั้งน้ำมันเพิ่งขึ้นด้วยทุกคน น้ำนาเพิ่งเข้า มีปลาซิวเห็นปลาช่อนขึ้นหลายตัวแล้ว นู่นเห็นไหมลูกไอช่อนเห็นไหมทุกคน เห็นลูกไอช่อนไหมเห็นไหมนี่ เนี่ยศัตรูตัวฉกาจเลยเห็นไหมลูกไอช่อนเห็นไหม นี่เห็นไหมทุกคน เห็นไหมลูกไอช่อน ลูกไอช่อนขึ้นแล้ว ถ้าเจอเดี๋ยวซูมนะทุกคน แต่ปลาป่ามันเป็นอย่างนี้แหละ มันเจอไฟปุ๊บมันก็จะรีบปุ๊บเลย เมื่อกี้ช้อนตรงนี้ที่ได้นะแล้วก็ปล่อยมันไปละ เพราะมัน น่าจะมีร่องรอยโดนกัดไม่ใช่น่าจะหรอกมันมีร่องรอยโดนกัด ยังไงมันไม่สวย แต่ก็ปล่อยไป ให้มันไปแพร่ลูกแพร่หลานนะทุกคน เดินเราฟังนี้กันมีปะ ถ้ามีเดี๋ยวซูมให้ถ้ามีเดี๋ยวซูมให้มองตามพี่เอกไปก่อนนะ อยากจะได้ใส่โหลไว้สักตัวนึง ถ้ามีมันต้องมีทุกคน ค่อย ไม่มีเลยเว้ย ไอช่อนกินหมดไปแล้วมั้งไอช่อนไอหมอ ปลาอะไรเข้ามามั่งก็ไม่รู้เนี่ยทุกคน ดูฝั่งนู้นหน่อย ดูฝั่งนู้นหน่อยทางนี้เข้าไม่ได้แต่งูกัด รก ขออนุญาตเลาะดูก่อนนะ ถ้าเจอเดี๋ยวพี่เซนเอกซูมให้ดูนะทุกคนตอนนี้ดูบรรยากาศรวมๆไปก่อน นี่ลูกปลาช่อนอย่างเงี้ยทุกคน เห็นลูกปลาช่อนปะ นี่ลูกปลาช่อน เนี่ยพวกเนี้ยตัวกิน ปลากัดเลยปลากัดชุมๆรอบนี้ไม่ค่อยมีละ เอาไหนวะ นี่เห็นปะลูกปลาช่อนเห็นปะ นี่ลูกปลาช่อนนะทุกคน ดูดิ เห็นไหม เห็นไหมลูกปลาช่อน พี่เอกเจอ2-3 ตัวแล้ว มันก็น่าจะมีช่อนใหญ่เข้ามาด้วยแหละ ไอช่อนนี่ตัวดีเลยทุกคน เดี๋ยวมาลองลงเบ็ดกันดีกว่า หรอนี่อะไรนี่ปลาอะไร นี่ปลาอะไร อีหมอ อีหมอก็ตัวดีนะทุกคน ตัว กินเลยแหละ นี่เห็นเหมือนมีวอร์ดนะทุกคน นี่วอร์ดวะ เดี๋ยวหาดูตรงไหนไม่รู้ นี่ นี่ฮะ มีตัวป่ะไม่รู้ ไม่มี มันมีปลา นาปลาคลอง น้ำมันไหลจากร่องสวนไปลงคลองทุกคนเข้านาไปลงนาก่อนแล้วนาก็ไปลงคลองอีกทีหนึ่ง ช่วงฝนตกหนักนี่ต้องบอกว่า ปลามันสวนขึ้นมา มันก็จะกินปลากัดเราหมดเลยแหละ ดูก่อนมีป่ะ ถ้ามีเดี๋ยวซูมพี่เอกซูมให้ดูนะทุกคน เฮ้ยมันเจอมันเจอ มันเจอมันเจอ นี่ ตรงใบไม้เล็กนะทุกคน นี่ อะไรวะนี่ ไปไหนแล้ว หายไปแล้ว ไม่รู้ปลาอะไร ไปแล้ว เดี๋ยวลองช้อนดู นี่ เอางี้เลย นี่ไงได้จริงด้วยไง ปลาอะไรวะ กัดดิทุกคน นี่ กัดตัวเมีย นี่แก้มแดงตัวเมีย ตัวเมียตัวผู้เดี๋ยวดูก่อน ครับป่านเป็นงี้แหละเอาล่วงล่วง ล่วง เอาไหนแล้ววะ ไหนแล้วทุกคน หายไปไหนแล้ว ขออภัยนะที่เซียนเอกมองไม่เห็นคน เพราะว่า มันสองมือไงวันนี้ นี่ ดูชัดๆเดี๋ยวจะบอกว่าปลากิมกันอีกนะน้องๆอ่ะ พวกรุ่นใหญ่ๆพี่เซียนเอกไม่ค่อยอันนี้หรอกน้องๆบางทีดูกันไม่เป็นไง นี่ แก้มแดงตัวเมีย ตัวเมียตัวผู้ ตัวเมีย แก้มแดงตัวเมีย แก้มแดงตัวเมียปล่อยไป ปล่อยไปนะทุกคน ปล่อยไป อยากได้ตัวผู้สวยๆดิ ตัวเมียปล่อยไป <laughs> เนี่ย <laughs> ไม่ไปไหนเลยวะ ไม่ไปไหนเลยว่า ดูดิดูลายดิเผื่อจะเก็บไป ดูกระโดงดูอะไรดิ กระโดงดีนะเนี่ย เก็บ ไปไหนแล้วปลา เอา ไปแล้ว ไปแล้วไม่อยู่แล้ว <laughs> กี้เห็นสีมันสวยๆ หาดูก่อนมีเปล่า ค่อยมา เดี๋ยวลืมย่อให้ทุกคนดู พี่เซียนเอกย่อยังเอาย่อแล้วย่อแล้ว ขออภัยในความที่กล้องมัน ไม่ค่อยชัดเจนนะทุกคน เริ่มมองไม่เห็นตัวปลาแล้ว ลองเดินเลาะไปดู นี่มองไม่เห็น นี่มองไม่เห็นเลยทุกคน มองไม่เห็นย้อนกลับทางเก่า โอ้เดิน กลับมาที่เดิม ยังสงสัยไอ้ตัวเมื่อกี้อยู่ ไม่ใช่อะไรทุกคนมันดูเชื่องๆผิดปกติ ไม่รู้ว่าเป็นปลาที่เซียนเอกหลุดลงมาจาก ในบ่อ หรือเปล่า เพราะว่าปลาพี่เซียนเอกก็โดดออกมาจาก บ่อเพาะหลายตัวเหมือนกันแล้วเกล็ดเมื่อกี้มันเกล็ดมันม่วงๆมันเป็นตัวเมีย พี่เซียนเอกไม่มั่นใจว่าเมื่อกี้มันจะเป็นแก้มแดงหรือมันจะเป็น อะไรนะ บุรีรัมย์ตัวเมียบุรีรัมย์หรือเปล่า เพราะเกล็ดมันม่วงๆเมื่อกี้ ม่วงๆเคลือบๆเมื่อกี้มันเหมือนตัวเมียบุรีรัมย์ ก็เลยสงสัย แล้วปลาพี่เซียนเอกไงเพราะฝนตกลมมันแรงพี่เซียนเอกปิดฝาแล้วล่ะ แล้วทีนี้ฝามันเปิด น้ำเต็มมันก็ ไหลมา ตามคลองมีหลุดมาบ้าง ถ้าตัวไหนเชื่องๆนี่คือมันจะเป็นปลาหลุดอะ แต่ถ้าตัว เจอไม่เจอเจอทุกคน นี่เจอเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นปลาอะไร นี่ ดูกันนะทุกคน เห็นป่ะ ชึบเขาให้ นี่ไง นี่ ปลาอะไร แก้มแดง คือตอนนี้เรื่องของเรื่องปลามันหลุดเยอะ ตัวเมียมีอะไร ดูกันเดี๋ยวทุกคน ขอดูแป๊บนะ เป็นเมียแก้มแดงก็ เดี๋ยว เอาไงดีวะตัวนี้ โอ้ยเดี๋ยวเอาไปเก็บไปดูก่อนดีกว่าว่าปลาอะไร แต่เมื่อกี้ติดใจตัวเมื่อกี้จัดเลยทุกคน เหมือนเมียบุรีรัมย์พี่เซนเอกเลย อ่ะนี่เมียอะไรเดี๋ยวดูก่อน ตัวเมียอะไร เป็ดมันสวยนี่นะ นี่ พี่เซนเอกไม่ได้ดูกล้องขออภัย แก้มแดง แก้มแดงเหรอ แก้มแดงไหมทุกคน แก้มแดงอ่ะ นี่ ฝนมันตกแรงอ่ะพี่เซนเอกเลยไม่มั่นใจแล้วว่ามีปลาอะไรบ้างนี่ดูดิอันนี้เป็นร่องสวนพี่เซนเอกเห็นป่ะนี่ แล้วตอนนี้ฝนตกหนักๆนี่ โน่นช่วงที่พี่เซนเอกเพาะปลาโน่นโซนที่พี่เซนเอกเพาะปลาแล้วน้ำมันไหลออกมาร่องนี้เลยทุกคนนี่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 เห็นป่ะนี่ไหลออกมานี่เลย ปึ๊บเข้าให้นี่เลย ก็เลยไม่มั่นใจว่ามีปลาอะไรหลุดมาบ้าง ตัวนี้เก็บไว้ก่อน ตัวนี้เก็บไว้ก่อนดีกว่า โอ้ย นี่เก็บไว้ก่อน โอ้ย นี่เก็บไว้ก่อน เก็บมันเขียวๆดิ โอเคเก็บไว้ก่อน แค่นี้ไว้ก่อน ดูโซนนี้มีอีกไหม ไฟก็มืดแล้วทุกคน ไฟมืดแล้วโอเคทุกคนโอเคครับทุกคนวันนี้ก็แบตกำลังจะหมดนะครับก็เดี๋ยวพี่เซนเอก จะต้องขอตัวก่อนนะครับเพราะว่าแบตมันกำลังจะหมดแล้วนะครับไฟไม่มีก็ส่องหาต่อไม่ได้คือจริงๆเนี่ยต้องอธิบายก่อนในร่องสวนนะปกติจะมีแก้มแดงสายพันธุ์เดียวเลยที่เป็นปลาป่านะครับมันเป็นปลาธรรมชาติไหลเข้ามาตามน้ำเนี่ยแหละครับ แล้วบ่อพี่เซนเอกมันไม่แห้งไงมันก็มีปลาเพาะพันธุ์อยู่แต่ตอนเนี้ยนะครับต้องบอกว่าปลาที่พี่เซนเอกเพาะอยู่ในบ่อนะในบ่อเพาะเนี่ยคืนนั้นพายุมันเข้าแล้วลมมันแรงพี่เซนเอกไม่ได้ออกมาดูเลยนะครับพี่เซนเอกปิดบ่อแล้วล่ะแต่ทีนี้ลมมันแรงมันพัดมันเป็นบ่อโฟมมันไม่ได้หาอะไรหนักๆทับไว้ บ่อก็เปิดแล้วฝนตกแรงน้ำมันก็เต็มเรียกว่าเต็มบ่อเพาะเลยปลามันก็ล้นออกมามีนะที่มันล้นออกมาที่มันหายออกมาก็มีทั้งบุรีรัมย์อีสานเขียวอีสานนาคแก้มแดงที่เพาะไว้นะครับแล้วก็ อะไรอะภูเรือโอ้โหหลายหลายสายพันธุ์แหละนะครับ หลุดออกมาเยอะมากๆนะครับ ต้องบอกว่าหลุดออกมาเยอะมากๆ พี่เซียนเอกก็จะมาไล่ช้อนดู จะเอาปลาที่พี่เซียนเอกเพาะเอาไว้ เพื่อจะเจอพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ทำสายไว้ด้วยนะครับ ก็จะมาช้อนดูถ้าตัวไหนมันเชื่องๆจะเป็นปลาส่วนใหญ่เป็นปลาที่เพาะไว้นะครับเพราะปลามันเคยให้อาหารนะ มันโดนไฟก็จะไม่ค่อยหนี แต่ถ้าปลาป่าเนี่ยต้องบอกเลยว่าแค่ส่องไฟไปมันก็จะวุบแล้วนะ บางตัวบางทีส่องไฟเข้าใกล้ไม่ได้หรอกต้องซูมไป แต่ถ้าตัวไหนพอส่องไฟแล้วเข้าใกล้ได้เนี่ยไม่ค่อยหนีตัวนั้นอ่ะเชื่องนะครับ ก็เดี๋ยวพี่เซียนเอกจะต้องมาตามล่าเอาปลาพวกเนี้ยนะกลับคืนมานะครับ แต่มันอยู่ในบ่อก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยๆเลาะเอานะครับ เพราะว่าน้ำมันลงมาตรงๆ มันก็อยู่ในบ่อนี่แหละ ก็คลิปหน้าแล้วกันนะ เดี๋ยวพี่เซียนเอก เวลาพี่เซียนเอกมาตามล่าปลาพวกนี้กลับคืนบ่อก็จะมาถ่ายคลิปสนุกๆให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็รอติดตามรับชมได้เลยนะ วันนี้ก็ได้ตัวเมียมาตัวหนึ่งแล้วก็มีตัวเมียอีกตัวหนึ่งเห็นป่ะพี่เซียนเอกที่แรกมองว่าเป็นแก้มแดง ก็เลยว่าจะปล่อยไป แต่ดูมันเชื่องผิดปกติ แล้วเกล็ดมันเคลือบๆไงเป็นสีน้ำเงินม่วงๆมันน่าจะเป็นตัวเมียบุรีรัมย์ของพี่เซียนเอกที่หลุดออกมา ก็ติดใจอยู่ ก็เดี๋ยวเป็นคืนพรุ่งนี้ละกัน มันก็อยู่โซนๆนั่นแหละ เดี๋ยวเราเลาะริมตลิ่งนะ เอาใบไม้มาทิ้งกำเราเลาะริมตลิ่งส่องเจอเดี๋ยวก็เจอตัวนะครับ ก็เดี๋ยวพี่เซียนเอกมาถ่ายให้ดูว่าจะตามล่าปลาที่มันหลุดไปในร่องสวนกลับมาได้เยอะมากน้อยแค่ไหน เอาไว้ติดตามรับชมคลิปสนุกๆกันนะครับ